อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ทางเข้าเฮือนแม่ตุ้ยก็ยากยาก ป้าลุงเอ้ย
เออ ทางเข้าเฮือนแม่ตุ้ยก็ยากยาก ป้าลุงเอ้ย พุ่นน่ะ อ้าว พาตาดำลงมาอุ่นแม่ตุ้ยคือเก่า
กดแล้ว
โอ้ย ยังบ่ได้กดเลย โอ้ย ลูกสาวข่อย ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปมาแต่อันพุ้น มาแต่ผู้ ทางเข้านาแม่ตุ้ยก็ยากแท้เด้ป้าลุงเอ้ย มาเบิ่ง ทันได้กด <laughs> ลูกสาวข่อย โอ้ย สบายดีลูก สบายดี
น้องบินน้องใบ ลูกเบิ่งบ่
เอาไว้เนาะ มาฮอดนาตุ้ยแล้ว โอ้ย ลูกสาวลืมกดคลิป ยังลูก อ่ะ เบิดเด้อเนาะ โต้ พาเมือยังน่ะ ดีน้ำเอ้ยเซอร์ก่อนลูก เล่นกับพี่เซอร์ก่อน อยากเมือหาใคร
อยากเมือหาลีกับเอ๋ย
เออ เอ๋ย เดี๋ยวเอิ้นเอ๋ยมาพี่ ตายโลดบาดนี้ เฮ้ย ลูก แต่เฮ็ดได้บาดนี้ตารวยให้แล้ว บ่เป็นหยัง ดินเอานมให้น้องกินแน่
เดี๋ยวโทรเอ๋ยมา เดี๋ยวนะ โต้ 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 เดี๋ยวอาอินเดี๋ยวโทรเอ๋ยกับลีมา โอเคไหม
โอเค โอ้ เอ๋ยกับลี แม่ลูกกัน บ่จักว่าไผได้ลีน่ะคือไผ เฮ็ดยั่วแม่ ยั่วแม่ กินแกงหน่อไม้นั่น
ฟัง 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 อันนี้
เบิ่ง เบิ่ง อาอินโทรให้นี่
นี่ ไปหาปลา
มาแล้วบัดนี้ไปหนอง ไปหนอง หนอง หนอง ไปหนอง ตายโลดบาดนี้ป้าลุง เอ้ยเชอมาฮอดแล้ว
ตึกป่าบ่โตบ่ ตึกป่าเนาะโตเนาะ ตึกป่าเนาะลุงเนาะ
อยากไปทะเลยากนะเฮ้ยตัวนี้
เอามือมาเมียนเฮือน
เนี่ย ไป อู้แม่ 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 อู้แม่
ป้อนแต่ปลา ป้อนแต่ปลา
ตายแล้ว บ่ได้กินแกงหน่อไม้นำกันโลดบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่นางทานแม่สิไปเอาถ้วยมา
เออ มากินแกงปลาก่อน จังกินแกงหน่อไม้ พอดีเลยให้แล้วนั่นก่อน โดย โดย โดย
โต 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 โต
อันนี้ของป้าคือกัน อันนี้ก็ได้ มันบ่มีหวีหัวไอ้เสื้อก็เลยพากันซื้อ อุ่นแม่ตุ้ย มื้อนี้ก็สาวบุญมามอบเงินให้ตุ้ยพี่น้องเนาะ ทำบุญนำพ่อแขกเนาะ ขอบมุกขอบใจ ขอบบุญขอบคุณทางแม่เพิ่นอยู่ฝั่งต่างประเทศเพิ่นแหละเนาะ มามอบเงินให้
จับเลย
จับเลย
ให้น่ะเมื่อเลย
โต โทรหาเอ๋ยกับลีมา โต เอ๋ยกับลียังสิมาอยู่เลยลูก
ไปทะเลมื้อนั้น
จากไปทะเล ยากเลยตัวนี้โตเอ้ย คันอยากไปท่งไฮ่ท่งนาว่า มาดู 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 น้องวินทำอะไรนี่ ว้าย ว้าย ว้าย
น้องวินเห็น น้องวินเห็นยังนี่ ไปว่าน้องวินเห็นยัง
อ้าว
กินหัวขาดจักหน่อยมึงกว่า
กินหัวขาด ความชวนหมู่เด้เนาะ
ว่าอยู่ เจ้าอย่าว่าชวนหมู่ เจ้านั่นเด้อว่า
โต ปีใหม่เขาสิเอาหน่อไม้มาฉลองแกงกินข้าวดาว สิบ่ชวนเจ้า เจ้าคาแบบนี้นะ เจ้าต้องยั่วให้ได้ ให้ดึง ให้มันดึงเคยกัน อุ้ย ยังเฮ้ยนะ
ต้องพามาในคู่มื้อ
เออ ต้องพามาคู่มื้อ
มาตอนนั้นอยู่เนาะ อยู่เพลงนะ
แต่มื้อนี้เราตีกันเด้ ตีกับผู้นี้
เออ วิน ตัวก็ตีกันนะ วินกับอ้ายนะ
อ้าว น้องใส่ อ้ายใส่
มันยังดินนี่คือหัวการ์ตูนอยู่ โอ้ย
บ่หนาวบ่หามก็บ่ได้ใส่กันยาว
เนาะ ยัก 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 หากะซื้อเดี๋ยวนี้ เอ้า บ่มีผม บ่มีหวีผม จักไปถิ่มอยู่ไส บ่วิน เห็นบ่น่ะ มาเบิ่งหน้าโต้ โต้ มาเบิ่งน้องพิงกับเอ้ยเซอร์เต้นน่ะโต้
บอกพ่อเลยว่าข่อยไปค่ำก็เด้อ ข่อยสิมา เออ แล้วแต่หรอกเราอะ
บ่ได้ฮู้ว่าเจ้าอยู่นี่ได้ ถ้าพอนะน้องนิวว่า ไอ้ ป้านดของเรา
ป้านดมา
เอ้า แซ่ถามกับแม่น้องเซอร์อยู่ว่าสิไปซื้อยาไปแม่น้องไม้พากันจะว่าสิมาหาแม่ตุ้ยแต่ว่านี่ยังบ่อยู่
เอาซิดกะ พาหมู่พาหยังมาหลิ้นอยู่เถียงพี่แหละพี่น้องเนาะ หาข้าวหาน้ำกิน แล้วมีเวียกหยังอะนะ เอิ้นมากินแกงหน่อไม้พี่ รอบ่วิน มาหาป้าเบิ่งแหน่ อุ้ย คืองามแท้นี่ เอารอ น่ารักแท้ รอบ่ดิน สวยบ่ดิน อ่ะนั่งตีตะมะ ตีตะมะ ตีตะมะ มากินแกงปลาค่อใหญ่
หลานเมื่อก็เด้อ
โอ้ยเนาะ
แม่ชนะ
โต้ โต้ มากินข้าวปุ้นโต้ เอ้ย เซอซื้อมาโต้ อยากไปหาปลาบาดนี่ ปลาแล้วไปจักบอกว่าแต่ไปหาปลาน้ำนอง เออ เออ โอเค โอเค นึกว่าไปหาปลาสิไปนองแล้วกินนี่
เจ้าข่อยคิดว่าเจ้าฮู้แหละ
บ่แล้ว นึกว่าปลาน้ำนอง ไปหาน้องว่ะ ยังตัวนี้
โต้ อย่าเมื่อโต้
มายังตัวนี้ วิน เขามีปลา ปลาตัวไปเนื้อพุ่น
บ่ดอก เขามาแต่เนื้อก่อนสิบอกดอก
ตู้เอ้ย เมื่อส่งน้ำพอแล้วจังมาใหม่ กินแกงหน่อไม้ ซื้อมาเพื่อกันแล้ว นั่นน่ะ มีแต่แบบนี้
มาเลี้ยงบ้านก่อน
โอ้ แต่เอานอนก่อน นอนน้ำพอ มานอนน้ำปลาซะ
เห็นเอื้อยนั่นได้มาเด้อ คันแม่นเอื้อยว่าแต่โรงเรียนน่ะ เพราะว่าเอื้อยบ่มีเรียน
วินเนอร์นะกะ
มันขี่รถจักรไปเด้
โต้ลูก
เจ้าเรามาหลายนะ ผู้รถใหญ่นะมาเบิด
ไผ
มาเด้อ มาเด้อ เขาอันสะบุญเพิ่น
มาเด้อ ป้าแม่เราต้มหน่อไม้บ่
เออ โอเค ใช่ แล้วก็ลุงวี
มัด
เออ บ่ยังมามัด
จักสาหร่ายหมอเสิร์ฟ จักกินขนมสาหร่าย สบายดี สบายดี ເຈົ້າຢ່າຫົວລູກຂ້ອຍ ປ້າລຸງ ທາງເຂົ້າເຮືອນແມ່ຕຸ້ຍກໍຍາກຊ້ຳຊິໄດ້ ໄດ້ຫົວດີ ແລ້ວມາແລ້ວ ໃຊ້ດິນນະ ກົດແລ້ວບໍ່ ເດີວ່າ ກົດແລ້ວ ເພິ່ນວ່າ ເບິ່ງແລ້ວບໍ່ມີຕົວເລກຜູ້ສັ່ງ. ເອົາແກງປາ ປ້າລຸງເອີຍເນາະ ລອງທ້ອງກ່ອນ.
ຂ້ອຍກໍເມືອບຸນເຮືອນແມ່ຈ້ອຍ.
ຂ້ອຍຫາເຟສຕູ້ຍັກບໍ່ເຫັນດຽວນີ້ນະ.
ຮະ?
ອັນລຸງເຂົາບອກໃຫ້ໂທຫາຕູ້ຍັກ.
ເອົາໄໝ ໂທມາ.
ເຮີ້ຍ ຢູ່ເຟສນະ ຂຽນເອງລູກກັນ.
ປະກັນເບິ່ງຈ້ະ.
ມັນຢູ່ໝ່ອງເຈົ້າບໍ່?
ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຕັດພາບມາມື້ນີ້ ມື້ວານນີ້ເນາະ ຖ່າຍທຳໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງຢູ່ນາແມ່ຕຸ້ຍ 5-6 ນາທີນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍດີເພິ່ນໄຫ້ຮ້ອງທ້ອງແຕກກັນຢູ່ລົດ <laughs> ກັບຫຼິ້ນເວົ້ານົວຫົວມ່ວນກັບສາວບຸນແມ່ຕຸ້ຍເນາະ ພໍລາວບໍ່ເຫງົາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍເລີຍລືມຕໍ່ຄລິບໃຫ້ປ້າລຸງເບິ່ງເລີຍເນາະ. ກັບມາເຮືອນແລ້ວວ່າ ເອົ້າ ວານນີ້ຄືຖ່າຍຄລິບຢູ່ນາວ່າ ເຂົ້າມາເບິ່ງແລ້ວ ໂອ້ຍ ໄດ້ 5 ນາທີ 6 ນາທີນີ້ແຫຼະປ້າລຸງເອີຍເນາະ. ກໍເລີຍນັ່ງຫຼິ້ນນັ່ງລົມກັບສາວບຸນວານນີ້ ຈົນຮອດ 2 ທຸ່ມພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕັ້ງແຕ່ທ່ຽງກາງເວັນ ຕັ້ງແຕ່ຕອນທ່ຽງແລ້ວ ລາວມາມອບເງິນໃຫ້ແມ່ຕຸ້ຍປະມານທ່ຽງປ້າລຸງເອີຍ. ແລ້ວກໍເວົ້ານົວຫົວມ່ວນ ຫານັ້ນຫານີ້ ແກງໜໍ່ໄມ້ຕໍ່ ຕຳຊົ່ວ ຫາສົມພອກສົມຜັກທຸກຢ່າງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ຕຸ້ຍລາວຢາກມີໝູ່ເນາະ ຢ້ານນັ່ງຄົນດຽວໂສກເສົ້າເຫງົາຫງອຍປ້າລຸງເອີຍ ຄິດຫຼາຍ ກໍເລີຍຫານັ້ນຫານີ້ມາສູ່ໝູ່ກິນ ຫຼໍ່ໝູ່ໄວ້. <laughs> ສາວບຸນລາວກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ໄປວຽກໄປງານເລີຍມື້ວານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແລ້ວກໍໃຫ້ບ່າວທອງມີມາຫາຫຼິ້ນນຳກັນ ເອົານ້ອງນ້ຳຜິງມານຳ ແລ້ວກໍຄ່ຳຈັກໜ້ອຍປະມານ 5 ໂມງແລງນີ້ແຫຼະເນາະ 5 ໂມງ 6 ໂມງນີ້ແຫຼະ ແມ່ເຊີກໍໂທຫາສາວທອງ ໂທຫາແມ່ໂອ້ນ ເພິ່ນມາຫຼິ້ນນຳ ອັນນັ້ນກໍມາຮຸບສົມຜັກ ມາຕຳໝາກເຂົ້າປຸ້ນກັນກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະມ່ວນຊື່ນຢູ່ເນາະ ແມ່ຕຸ້ຍກໍພໍລາວມີໝູ່ເດ້ ພໍໝູ່ເມືອແຫຼະ ຊິຢູ່ຄົນດຽວແລ້ວ ມັນຊິຕຳໃຈລາວຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ພໍມີໝູ່ເວົ້າລົມແລ້ວລືມໄປນຳໃຄແນ່ ພໍລາວອັນບໍ່ຄິດຫຼາຍນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫານັ້ນອັນນີ້ມາສູ່ໝູ່ກິນ ຍັງແຕ່ຕົ້ມໄກ່ພຸ້ນນະມື້ວານນີ້. ຄັນວ່າສາວບຸນຢູ່ຕໍ່ດົນເຕີບ ຄືຊິຕົ້ມໄກ່ສູ່ລາວກິນວ່າຊັ້ນເນາະ. ມື້ວານນີ້ກະແມ່ເຊີພາກັນເປີດເພງເນາະ ເປີດເພງ ເພງຖືກໃຈກັບແມ່ໂຕ້ ແມ່ໂຕ້ກໍພາແມ່ຕຸ້ຍຟ້ອນ ລາວກໍລຸກຂຶ້ນມາຟ້ອນນຳແມ່ໂຕ້. ໂອ້ຍ ດີໃຈ ແມ່ເຊີກໍຖ່າຍຄລິບໄປໃຫ້ ສົ່ງໄປໃຫ້ອັນວ່າພໍ່ນ້ອງເຊີເບິ່ງພີ່ນ້ອງເນາະ ສົ່ງໄປໃຫ້ບ່າວຈັນເບິ່ງ. ບ່າວຈັນກໍ ໂອ້ຍ ດີໃຈໄດ້ເຫັນແມ່ແບບວ່າມ່ວນຊື່ນນຳໝູ່ເນາະ ພໍລືມໄປຊົ່ວຄາວ. ວ່າ ໂອ້ ພາກັນເຮັດຫຍັງເດ້ແມ່ຕຸ້ຍຄືມ່ວນແທ້ວ່າ ເປີດເພງໃຫ້ລາວພີ່ນ້ອງ. ແມ່ໂຕ້ພາລາວເຕັ້ນ ຈັບມືລາວເຕັ້ນ ລາວກໍເຕັ້ນນຳ <laughs> ເພງມ່ວນ.
ເອົາ ມື້ນີ້ກະຕອນເຊົ້າໆ ປ້າລຸງເອີຍ ສາວນາງເພິ່ນມາເປີດຄ້າຂາຍຄືເກົ່າເນາະ. ໂອ້ ງານບຸນບໍ່ນີ້ປ້າລຸງ? ສະລິນເອີຍ ມາອຸດໜູນລາວແດ່ ເຕັມໝໍ້ເລີຍ ປານວ່າບຸນ. ແລ້ວກະພາກັນມາປີ້ງອັນນີ້ ຫໍ່ສົ້ມພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ສົ້ມຊີ້ນທີ່ແມ່ຕຸ້ຍເພິ່ນເອົາໃຫ້ມື້ວານນີ້ແຫຼະ ມື້ວານກ່ອນເນາະ ຕັ້ງແຕ່ມື້ອັນພຸ້ນແຫຼະ ແມ່ຊື້ມາໃສ່ຕູ້ເຢັນໄວ້. ນີ້ກໍລັກຈາມສາວນາງເພິ່ນ ເພິ່ນມາຮັບອິນເຕີພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າມື້ເຊົ້ານີ້ເພິ່ນມາກ່ອນເດ້ເນາະ. ເພິ່ນມາກ່ອນ ໂດດມາເຮັດຂອງຄ້າຂາຍເພິ່ນກ່ອນແຫຼະ ປະອິນເຕີໄວ້ຢູ່ນຳປ້າເຕີປ້າໃຫຍ່ເພິ່ນ. ຄ້າງໝໍ້ໄວ້ລາວກ່ອນ. ອັນນີ້ກໍກິນຖ້າເລີຍ ກິນໄວ້ລູກເຂົ້ານະ. ເອົາ ສະບາຍດີໃໝ່ດູຫະ ສະບາຍດີອ້າຍເຕີ ເອື້ອຍເຊີ. ໂດຍ ເຮັດຫຍັງຜົມນະ ອັນໝວກນະ ເອົາອອກແມ ເຈົ້ານະ ມັນຮ້ອນນະ. ກິນເຂົ້າ
ປາແຊລມອນ
ປາແຊລມອນບໍ່?
ເມື່ອກີ້ກໍຍາດໄຂ່ປາແຊລມອນເຮົາອີກ.
ເອີ ສັດລາວຕິ
ອົດອ້ວນໆ ຢາກກິນອີກ.
ອ່ະ ວ່າແລ້ວຊິລາວກໍມ່ວນຕິ.
ດ້ວຍຫຍັງຄືຫຍັງ ກັດເຂົ້າໄປໃສ່ປາກ.
ມາ ມາດູ ແມ່ນາງເພິ່ນເມືອເອົາຕິບເຂົ້າພໍ່ແມ່ນັ້ນເດ້. ອັນນີ້ຂີງ ອັນນີ້ຂີງ ອັນນີ້
ກິນກໍ
ຂີງກິນໄດ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າເດັກນ້ອຍກິນຢ້ານເຜັດ.
ນັ້ນແຫຼະເຜັດ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງລູກ ກິນໂລດ. ມາ ມາ ຖ້າອ້າຍນາງເອົາເຂົ້າມາ ເພາະວ່າແມ່ລັດກໍຫຸງເຂົ້າເດ້ ເພິ່ນຢາກກິນເຂົ້າໜຽວ. ປ້າລຸງເອີຍເນາະ ມາເດີ ກິນເຂົ້າ ມາບໍ່? ສະລິນເອີຍ ມາໄວ້ ແມ່ປ້ອນມາ. ເພິ່ນຕັກກິນ ພວກເອົານ້ຳໄປ ມີບໍ່ນ້ຳບໍ່ລູກ? ພີ່ໆ ຝັ່ງນີ້ນ້ຳນະ ຝັ່ງນີ້ ເອີ ຝັ່ງນີ້ ນ້ຳຢູ່ທາງນີ້ລູກ. ໄອ້ເຕີຖືຂອງມາຊ່ອຍນາງບໍ່ຊັ້ນ?
ຖືມັນມາໃຫ້ລະ.
ເອີ ມັນມາຫາ
ລູກລະ.
ເອົາໄວ້ ນ້ຳຢູ່ທາງນີ້ລູກ. ມານອນອິນເຕີບໍ່? ສັ່ນເດີ ບອກໃຫ້ນາງສັ່ນເດີ.
ແຕ່ແມ່ງອດ
ກິນນະ ມີແຕ່ສອງຕຸກນະ ເອົາມາຕຸກເຫຼືອ.
ອັນແລ້ວໄປຂາຍ ດິນເຫັນບໍ່ແມ່ຕຸ້ຍຜ່ອນມານີ້ດິນ ເອົາຜ່ອນເພງກັບໃຜ?
ເຮີ້ຍ ຕາ
ຕາມມາ ມັນຕາມກິນເຂົ້າ.
มา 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 ป้าลุงกินข้าวเช้า แกงหน่อไม้หวานจนอิ่ม แกงหน่อไม้กับ เอาซิดเพิ่นก็ว่าสิเมือได้มื้อนี้พี่น้องเนาะ ยังบ่ได้ลงไปอยู่ ถ้าเพิ่นสิเมือกับเมียเพิ่นน่ะ เมือหาลูกหาเต้าเพิ่นก่อนเพิ่นว่าเนาะ แล้วสิมาใหม่มื้อบุญมื้อหยังพุ้นแหละ เช้าได้มื้อได้วันพุ้นแหละ มาเด้อ มาเด้อ <coughs> ไป ไป มากับไผ
ตา ตะกี้เราคุยกับตา ตาไม่ได้ชุกเฮา
อาตาชุกน้องบ่ บ่ตา ชุกน้องบ่ลูก
บ่ เฮาหยอก เฮาหยอกไอ้ตา ไอ้ตาชุกเฮาอะ
หยอกกันซื่อๆ บ่ชุกหรอก ไอ้ตาเราหยอกซื่อ ไปเนาะ มันก็กิน เราบ่เคยกินบ่มื้อนี้ อยู่ ให้เจออะ
ยังบ่ตื่น
อ่ะ เอาถ้วยมาใส่ส้มผักนำ ส้มผักก็จนเหลือง บ่แม่นอันนั้นนะจักนี่ บ่ส้มบ่ เอาทิชชู่ ทิชชู่เบิดแล้วบ่ เอาทิชชู่มาซับน้ำ มาเช็ดปาก มานั่งแม่ แม่ป้อนเนี่ย ส้มเนี่ยไว้ เอาละ เอาไอ้อ่ะ กินข้างในฮะ คอยกินแหละ
ตอนแรกว่าบ่มาเด้อ นางว่าบ่ได้ไปกินไส้กรอกชีสเด้อว่ะ ห้องมันดังอะ
เอาเปิดมาเนี่ย ไม่ก็ อ้า เจ้าว่ะ ไปงานบุญบ่เต็มหม้อ
เอา โอ้ มาเลย อันใหม่นำบ่
เฮ็ดได้เนาะ
เอายัง
โอ้ โอ้ บ่แล้ว เอาออกบ่ป้า เอายังมาหัน แม่เฮ็ดหยัง เตอนอนแล้วติ เออ มา ป้าลุงกินข้าว
มา มา เอาลูก
เออ โทรถามมึงอะ สิเมือจักโมงอะ
เมือใช่น่ะ
เมือบ่ายแล้ว เมือปากเซแล้ว
เออ เดี๋ยวไปหา
อยากไม่เหมือนไม่ใช่ปะ มาส้มก็คือบ่ส้ม ห่อเหี่ยว ตัวบ่ใส่บ่นัวจักเถอะ
เออ
ใช่ จะไม่จะมีอยู่
แซ่บบ่
แซ่บแล้วฮะ
แม่ชวนมาบ่อยากมาวะ
ก็ยังบ่อยู่ เป็นไหม เป็นไหมหรอก ลงไปเบิ่งอะ พออย่างนอนแล้วมาช่วยคืนเนี่ย
คือมานอนได้เหรอ
นอนแล้วสั่ง อันเรามีอาทิตย์กับอันว่ามีอาทิตย์นอนอยู่มื้อนี้ มื้อแลงยังไปนอน มื้ออื่นยังลงไปนอนมา พอยังลงไปนอนแล้ว มื้อนี้เรามีคนนอนหลายคนอยู่ แบบมื้ออื่นน่ะ มื้ออาทิตย์เมือจังลงนอนแล้วให้อะ น้ำให้อาบเนาะ ມັນອາບນ້ຳແລ້ວ ແລ້ວແມ່ຊວນລົງໄປດອກ ຊິເພິ່ນຊິແມ່ນເພິ່ນຢາກນອນ ເພິ່ນໄຫ້
ແລ້ວນະ ໄປນອນເປັນໝູ່ແລ້ວເດີ້
ລິນ ໃສ່ອັນນ້ອງຈຸກອັນນີ້ ວ່າລາວໃສ່ຊຸດຊິງເກີເບວອະ
ບໍ່ໄດ້ໃສ່ຈ້ະ
ນອນ
ເຂົ້າໄຂ່ບໍ່
ໄຂ່ກ່ອນ
<laughs>
ຄືວ່າຊິມາໃສ່ມາຄູ່ກັນກັບເປື່ອຍ ໄຂ່ອອກຕຸ່ມ ຂ້າງກັບເປື່ອຍ
ຂ້າງເປັນຕຸ່ມເລີຍ ເອົ້າ ເຮັດຫຍັງ ເຮັດຫຍັງ ມີຊິງເກີເບວບໍ່
ນ້ອງຄືວ່າຫາວ່າໃສ່ ແລ້ວເປັນໄຂ່ບໍ່
ໄຂ່ກໍ
ໄຂ່ຫຼາຍເນາະ ຍາມນີ້ໄຂ່
ຂ້າງເປັນຕຸ່ມບໍ່
ຂ້າງເປື່ອຍ
ຂ້າງເປື່ອຍເລີຍ ແຕ່ຄໍມັນເປັນຕຸ່ມບໍ່
ບໍ່ເປັນ
ຄໍບໍ່ເປັນ ຄໍ ທຸກຄົນ ໂຕນ້ອງມີຕຸ່ມ
ໂຕນ້ອງຍັງມີຕຸ່ມ
ໄຂ່ອອກຕຸ່ມ
ອ້າຍເຫັນນ້ອງຄືແຊບຢູ່
ເຫັນບໍ່
ຕອນຄ່ຳໆນ່ະ ນ້ອງນອນຢູ່ນ່ະ ຕະມຸຕະມິ ແຊບຄືຂະໜົມຕະມິຈ້ະ
ເອົາໝົດແພງໆ ບໍ່ລິນ ແມວໄວ້ຢູ່ເບິດ ບາຍບາຍ ໃຜກິນຂີ້ໂບແມ່ນຜູ້ນັ້ນໄດ້ກິນຫຼາຍແລ້ວດິ ລິນ ຄືຜູ້ຊ່ວຍນ້ອງຈຸກໄປເຕັ້ນຊິງເກີເບວວ່າໄງ ເຕັ້ນຢູ່ໂຮງຮຽນ
ຕັ້ງແຕ່ແລກເຮົາຄິດວ່າຜັກເພິ່ນແຖມໃຫ້ ມາລອງກິນວ່າບໍ່ແມ່ນ ກິນບໍ່ໄດ້ ມັນເຈັບອະໄລ
ເອົາກິນຍຳນີ້ ອັນນີ້ກິນເປັນຢູ່ບໍ່ ຕົ້ມຜັກ ຕົ້ນຊີ້ນແມ່ຕຸ້ຍໃຫ້ ເອົາແມ່
ຕັບ
ເອົານີ້ກໍໄດ້ບໍ່ ເອົາຈາມບໍ່ ກິນຈາມຈອກໄງ
ຕັບທຳໄມຂີ້ຫຼຳ
ເອົາຊິຍອດນະ ມາຊິປ້ອນມາ
ແຊບຢູ່ບໍ່ວະ
ก็อร่อยอยู่นะ
ທຳມະດາ
ອີ່ມ
ອີ່ມໄໝ ເອົາແມ່ຢາກມາຄ່ະ ເຫັນວ່າຈະຊື້ທັງໝົດຢູ່ຫາບອນມອນ ອີ່ມໄໝ ເພື່ອວ່າອາອິນກ່ອນຄ່ະ ວ່າອາທິດຈະຂຶ້ນລົດຈັກໂມງເນາະ ເມືອຈັກໂມງ
ເອົາລົດຍັງໄປສົ່ງເນາະ
ຈັກແລ້ວ ມັນຈັກແລ້ວ ອາບຸນກໍໄປຢູ່ ນີ້ ຮະ ອາດຈະມາ
ຂີ່ລົດບໍ່ ຕະຫຼາດເນາະ
ເອີ ນີ້ແມ່ຂີ່ລົດ ນີ້ຕະຫຼາດເນາະ ເມືອປາກເຊ ແລ້ວຈ້າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແລ້ວມັນເທີຊິໂທຫາອິນກ່ອນ ປີໃໝ່ແລ້ວສຽງເລີ່ມມາອີກແລ້ວ ມັນມັກເປັນເຮີ້ຍ ປີໃໝ່ນະ ເປັນທຸກປີ
ບໍ່ ປີໃໝ່ມັນຊິອາກາດເຢັນເດ້
ອາກາດເຢັນກະແຕ່ເກົ່າກໍເຢັນຢູ່ ຮອດປີໃໝ່ແລ້ວພຸ້ນແຫຼະ ຮອດປີໜ້າພຸ້ນແຫຼະຊິໄດ້ເຊົາ ເດືອນ 1 ພຸ້ນແຫຼະ ບິດເດືອນ 1 ພຸ້ນແຫຼະ
บ่แม่น
ยังตะ นอนกินดีๆ เห็นมึงเนี่ย มาหาอ้วนได้บักอ้าย ให้ว่าไอ้โตวัน ทำกันแล้วก็ไอ้เตอ โตโตโตเตอนี่ตั้งอ้วนเนาะ โตเตอ ไปลาป้าลุง สบายดีเบิดสุผู้สุคน โทรหาซิก่อน เมือปะแล้วบ่ กี้อ้ายเพิ่นว่าให้ถ้ารับเบิ่งรถใหม่นำอ้ายก่อน ว่าจักเพิ่นฟ้าว แล้วลูกเราก็โทรมามื้อละ 10 รอบ แบบอยู่วะ อยากเสียไหมจุ ฮะ เออ เฮาอยากไปเหนือ มื้ออื่นจั่งมา เบิดแล้ว เพิ่นว่าใหญ่เติบกว่า เขาเรียกมาเฮ็ดนำ
โอ้ย ไม่
มื้ออื่นอะไม่บ่ได้ยากหรอก กินนำกันหั่นแหละ
อยากกินด้วยกัน
เออ มาวันจันทร์ ฮะ เดี๋ยวไปถามเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย ยังก็ว่าบ่ได้ ตะกี้ว่าจันทร์ที่แล้วแล้ว อันนี้ว่าเกิดเรื่องพอแค่ก็เลื่อนไปก่อน ว่าสิเอาเรื่องจบเรื่องงาม ไปเว้าสู่ลาวฟังว่ะ ลาวแฮ่งไปปะ อย่าเลย ไปลาป้าลุงกันเด้อ พี่น้อง สบายดี